กลุ่มควันสีขาวที่พวยพุ่งจากร่องเขาขึ้นสู่ชั้นบรรยากาศเกิดจากการเผาไหม้ของใบไม้แห้งที่ทับถมกันในพื้นที่ป่าอำเภอดอยเต่าจังหวัดเชียงใหม่โดยในฤดูกาลนี้นับเป็นฤดูแล้งของประเทศไทยและเป็นช่วงการเริ่มต้นการเพาะปลูกพืชพันธุ์ทางการเกษตรรอบใหม่ของภาคเหนือซึ่งจะต้องจับตาเป็นพิเศษสำหรับปัญหาไฟป่าทั้งจากธรรมชาติและน้ำมือมนุษย์ที่อาจส่งผลกระทบในเรื่องปัญหาหมอกควันและฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ตามมา กองทัพภาคที่สามในฐานะกำกับดูแลกลุ่มจังหวัดภาคเหนือทั้งหมดจึงตั้งกองบัญชาการควบคุมสถานการณ์ไฟป่าและหมอกควันภาคเหนือกองทัพภาคที่สามส่วนหน้าขึ้นที่จังหวัดเชียงใหม่เพื่อลดผลกระทบจากวิกฤตดังกล่าวโดยนำเทคโนโลยีจากจิสด้าในการตรวจวัดจุดความร้อนหรือฮอตสปอตมาประเมินสถานการณ์ร่วมกับภาคพลเรือนซึ่งเมื่อเกิดจุดความร้อนระบบจะส่งสัญญาณเตือนมายังกองบัญชาการไฟป่าทันทีเพื่อให้การแก้ไขปัญหาทำได้อย่างรวดเร็วและลดผลกระทบให้ได้มากที่สุด
จุด hotspot หรือจุดความร้อนที่เกี่ยวข้องกับไฟป่าเนี่ยครับ ในเรื่องของพื้นที่เนี่ยเราแบ่งออกเป็นหกพื้นที่ด้วยกันคือพื้นที่ในเรื่องของพื้นที่ป่าอนุรักษ์ป่าสงวนพื้นที่เกษตรพื้นที่ชุมชนและก็พื้นที่อื่นๆครับ รวมถึงพื้นที่สปก.ด้วยตัวเพ่งเล็งมากที่สุดคือพื้นที่ของป่าอนุรักษ์กับป่าสงวนเพราะเนื่องจากมีการบริหารจัดการเชื้อเพลิงเนี่ย มีจำนวนมากเพราะนั้นเราเพ่งเล็งที่ตรงนั้นในส่วนของนโยบายของแม่ทัพภาคที่สามเนี่ยก็ให้ปรับ ยุทธศาสตร์ก็คือในเรื่องของการลาดตระเวนเพิ่มมากขึ้นโดยให้ให้หน่วยทหารในพื้นที่ สิบเจ็ด จังหวัดภาคเหนือตอนบนเนี่ยครับในพื้นที่รับผิดชอบของกองทัพที่สามเนี่ย ดำเนินการเดินทางไกลหรือออกลาดตระเวนในพื้นที่ที่มี ความเสี่ยงต่อเกิดไฟป่า
ดอยพระบาทจังหวัดลำปางนับเป็นพื้นที่เกิดไฟป่าซ้ำซากและเฝ้าระวังสูงสุดทั้งจากธรรมชาติเองและฝีมือมนุษย์แม้ว่าจะเป็นพื้นที่ป่าสงวนไม่ให้มีการลักลอบเข้าไปใช้พื้นที่ป่าเพื่อทำประโยชน์แต่ชาวบ้านรอบๆดอยพระบาทสามารถเข้าป่าเพื่อเก็บพืชผลรวมถึงล่าสัตว์ในการยังชีพได้แต่ในทางกลับกันมีบางกลุ่มอาศัยโอกาสนี้ลักลอบจุดไฟเผาทำลายทรัพยากรป่าไม้และสร้างมลพิษให้กับอากาศการเดินลาดตระเวนของเจ้าหน้าที่จึงต้องเข้มข้นมากขึ้น